โอ้
ลุย
ครับยมตะวันบัง
เบิกมัน มัน
ខ្ញុំមិនទៅបានបង
มันมันยังไม่ลง
ยื้อ รู้งานรู้งาน ไกลแล้วไกลแล้ว อื้ออื้อ
จับเด้อ
โอ้ ចាំទីងណាតទីងណាត់វាថោកមកពី បាត
เหรอ ยุบ
ក៏ប្រាប់ ក៏ពុយទៅ
ใช่เยอะ ใช่เยอะ
ចាំទី ងណាត់ ព្រឹកថោក
ไอ้กรม
ฮะ
ไปไอ้จะนะไอ้กัน
แรงเลยแรงเลยฮะ
ไอ้กรมยุบ
โกน
อืม
ก็เลย
นี่
ลูกติด เหยียบยอย
ตุ้มมาตะกาตรึงตุ้ม
ตี ยุบ
เยี่ยมเก่ง
ตี เล่นละคาเลยตอนสตาร์ท
ครับ ไป
เยี่ยม
ดู เกมมาดังเทียน
สรุปรถยังไม่ติดนะครับ
โอ้
ไอ้กินล็อกเลย
ลบกินละอ้อจำ โอ้ ยังมือได้นุ่มสบายใจนุ่ม
อื้อ
เล่นละคัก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 เลย ตึกไปเลย
ตึกนู้นเราปิ้งปุ๊บมันจะใจเสมอมาตามัดจ่ายใจ ปิ้งปุ๊บเลย จุดเลย
จะដាក់ខ្លាញ់គ្រឿងរួចបានស្តាតលីងទេហាត់ ដាក់ខ្លាញ់គ្រឿងបានស្តាតលីងទេ แก้ว
บันเทิง เออ
เปลี่ยน គ្រឿងដៃ អាយុមួយណាលោកគ្រូ
เออ นี่ลูกเลย ใส่น่าจะได้อันนี้เลย อ่า น่าจะได้ผ่า
ทำไม
ติด
อะไรติด
ลูกติด
นี่ ทำไม
เนี่ย
โอ้ ไปดู
แข็งโป๊ก กำลังมันที่หอบที่
จ้ะ เบนซินนู่นตะบาน จ้ะครบเลย
สตาร์ทปุ๊บติดเลย
เออกำลังยันยันทุรทุร
เออจะกำลัง กำลังจะติด
ง่าย
เครื่องละห้ามเจ้าเว้ย
ทางนู้น
ฮึฮึโน่เลย
เอ้ย เอื้อน้ำมันมีน้อยเกิน
ลุงไปตลุง รถยังไม่ได้สตาร์ทเลยควันขโมงเลย เฮ้ย ยังเราลองสตาร์ทให้มันติดก่อนเมื่อกี้
เอาพี่วะ
เฮ้ย
รู
เรื่องเราดำมืดได้
รู้
เราลื่นเย็นนั่น ปาวนเลย
เราจะพูดพอด้วย
มันยกเครื่องอนุโมน เครื่องกัด
หัดลงตัด
มาแล้ว
ตัดเต็กๆนะ
เอาเอา เอาเอา
เอามือรุนเต็กๆนะ ไม่ไป ไปแล้ว ชก ชก
โอ้ย
เด้งเฮ้ยกิสโลทุกสั้น
จะชอบ ชอบตะนองอันนี้เลย
ต้องสโลโมชั่นไว้
ว่าอย่าพึ่งทายบางทีคอมเมนต์เกียร์
นี่ไม่มีใครคอมเมนต์หรอกคนดูแค่สองล้านคนเอง อารมณ์ยางเกียร์ก็สามล้านคน
เอา
แล้วเมื่อไรเจ้าไอ้คลิปนั้นลงอ่ะ
ไทยลานไทยลาน
ตรงยางลืมลืม
เออสเลมันคุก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 เลย กระดอม เมื่อ อยากลิงพอง เอา
ที่หมุน
เอาเทียน
ยังไม่หมุน
ตีไม่ได้สตาร์ทให้ตีไม่มีเทียน
<laughs>
หาเลย